ตำนานผีปอบ หลอนๆก่อนนอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับค่ำคืนนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคย กับประสบการณ์ขนคีงลุก ผีปอบอยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน ซึ่งคนไทยในอดีตเชื่อว่า ผีปอบเกิดจากผู้ที่มีวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำที่สามารถใช้เวทมนต์คาถาไปทำร้ายผู้อื่นถึงแก่ความตายได้ เช่น เสกหนังควายเสกตะปูเข้าท้อง คนไทยภาคอีสานเชื่อว่ามีอยู่จริง ซึ่งคนที่มีวิชาอาคมมนต์ดำจะมีข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติ หากมีการละเมิดหรือกระทำผิดในข้อปฏิบัติจะก่อให้เกิดโทษหนัก วิญญาณของบรมครูจะลงโทษคนที่ละเมิดข้อปฏิบัติโดยการสั่งให้เป็นผีปอบ ซึ่งชาวภาคอีสานเรียกว่าคาลัมหรือผิดครู ผีปอบแบ่งออกได้หลายประเภทโดยมีลักษณะท่าทางที่แตกต่างให้สังเกตได้ดังนี้ ผีปอบธรรมดาคือคนที่มีร่างกายของผีปอบสิงอยู่ เมื่อบุคคลเหล่านั้นได้ตายไป ผีปอบที่สิงอยู่ในร่างกายก็จะสลายตามไป ผีปอบเชื้อ คือหากครอบครัวใดที่มีพ่อแม่เป็นผีปอบ เมื่อตายไปลูกหลานจะต้องสืบทอดเชื้อสายการเป็นผีปอบต่อไป หรือเป็นการสืบทอดต่อทางพันธุกรรมที่ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม ก็ต้องรับสืบทอดต่อไป ไม่มีวันจบสิ้น ผีปอบแลกหน้า ผีปอบที่มีความเจ้าเล่ห์มักชอบโยนความผิดให้คนอื่น เวลาผีปอบประเภทนี้เข้าสิงใครคนใดคนหนึ่ง เมื่อถูกถามว่ามีใครเลี้ยง มีใครส่งมา ผีปอบประเภทนี้จะไม่ยอมบอกความจริง แต่จะไปพูดจาโทษคนอื่น โดยผู้ที่ถูกกล่าวโทษไม่ได้รับรู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งจะทำให้เสื่อมเสียและไม่มีใครคบหาสมาคม ผีปอบกักกึก คือผีปอบที่ไม่ยอมพูดจาจนกว่าจะมีคนถาม หรือจนกว่าจะมีญาติพี่น้องตามหมอผีมาขับไล่ ผีปอบถึงจะยอมเปิดปากพูดความจริงว่าใครเลี้ยงหรือใครส่งมา ซึ่งในภาษาอีสานเรียกว่ากึก แปลว่าใบ้นั่นเอง ลักษณะผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิง ชาวภาคอีสานเรียกว่าปอบเข้า โดยจะมีลักษณะอาการที่แตกต่างกันไป บางคนอาจจะแสดงลักษณะอาการก้าวร้าวดุร้าย บางคนอาจจะนอนโทรมคล้ายคนป่วยเป็นไข้หนัก แต่บางคนอาจจะล่ำไห้ลำพึงลำพันไปต่างๆนานา ลักษณะอีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถพบเห็นได้อยู่ทั่วไป ก็คือผู้ที่ถูกปอบเข้าสิง จะเรียกหาอาหารสุกๆดิบๆ อาทิเช่น ตับหมูตับไก่ เวลากินก็จะมูมมามแสดงความตะกละออกมา และกินจุได้มากกว่าปกติ ซึ่งเมื่อญาติพี่น้องรู้ว่าผู้ที่ป่วยนั้นกำลังถูกผีปอบเข้าสิง ก็จะมักไปตามหมอผีให้มาขับไล่ จุดกำเนิดผีปอบตามความเชื่อว่ากันว่าผีปอบที่คนโบราณหรือคนในยุคปัจจุบันนี้พบกันอยู่บ่อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นวิญญาณผีปอบที่เกิดจากคนที่เรียนวิชาปอบที่ตายไปแล้วเป็นส่วนใหญ่ เมื่อตนมีชีวิตยังยึดมั่นยึดติดในวิชาอย่างไร พอตายจากโลกนี้ไปก็จะเป็นเช่นนั้น อย่างเช่น ยังอยากกินเนื้อดิบเครื่องในสดๆ ก็เลยหาวิธีเข้าสิงเพื่ออาศัยร่างเหล่านั้นในการหากินของดิบๆสดๆต่อไป มีภาวะคล้ายๆกันกับสัมภเวสีหรืออสุรกาย ซึ่งผีปอบเหล่านี้เมื่อแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ พูดคุยขับไล่ก็จะออกง่ายกว่า พวกที่เรียนวิชาแล้วกลายเป็นผีปอบ หรือจำพวกที่มีสืบทอดทายาท หากเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่มีวิชาอาคมมาก และมีจิตใจแข็งพลังจิตสูงจะไล่ยาก อีกทั้งยังสามารถเอาชีวิตคนที่มีเวรกรรมต่อเนื่องกันได้ เรียกว่าผีปอบเจ้ากรรมนายเวร โดยผีปอบประเภทนี้สามารถทำบุญแผ่ส่วนกุศลให้สามารถอโหสิกรรมได้ และอีกข้อสงสัย ทำไมปอบถึงกินแต่ของคาวๆของสดๆ ตามตำนานของทางพระพุทธศาสนาเล่าว่าผีปอบคือผีสายยักษ์อยู่ในสายการปกครองของท้าวเวสสุวรรณที่เข้าสิงร่างมนุษย์เพื่ออาศัยร่างมนุษย์กินอาหารโดยเฉพาะอาหารดิบๆหรือสัตว์เป็นๆเช่นไปหักคอเป็ดคอไก่ในเล้ากิน หรืออาศัยร่างเหมือนเป็นร่างทรง แต่ผีปอบไม่สามารถเข้าสิงร่างมนุษย์ได้ทุกคนจะเข้าสิงร่างมนุษย์ที่มีวิบากกรรมคืออดีตเคยนับถือผีเป็นที่พึ่งที่ระลึกยามมีทุกข์จนเป็นประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมา มีจิตใจผูกกับผีและกรรมทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์เช่นไหว้ผีบางทีก็ฆ่าสัตว์เล็กๆเช่นเป็ดไก่ บางทีก็ฆ่าสัตว์ใหญ่ๆเช่นวัวควาย จากเรื่องเล่าที่ถูกเล่าต่อกันมาเรื่อยๆนำไปสู่การสร้างเป็นภาพยนตร์บนจอเงินที่อาจจะลดทอนความน่ากลัวจากตำนานไปอยู่มาก จนกลายมาเป็นความตลกที่สร้างภาพยนตร์และให้พวกเรานึกถึงนักแสดงที่เข้ามารับบทปอบหยิบนั่นเองในเรื่องบ้านผีปอบเป็นภาพยนตร์ไทยแบบผีๆผสมความอารมณ์ขันเข้าไปตลอดทั้งเรื่องได้รับความนิยมจนมาสร้างภาคต่อไปถึง สิบสี่ ภาคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยตัวละครหลักก็ได้ยกเอาตัวละครผีปอบปอบหยิบนั่นเอง ซึ่งผีปอบยังอยู่ในความเชื่อสังคมไทยและวัฒนธรรมโดยเฉพาะชาวภาคอีสานจะมีความเชื่อเรื่องผีปอบต่อๆกันมา ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังส่วนบุคคล สิ่งที่เราทำได้ในสังคมไทยก็คือการทำความดีให้สังคมน่าอยู่เคารพซึ่งกันและกันและถือศีลห้าและดูแลผู้มีพระคุณอย่างเช่นพ่อแม่ รวมไปถึงบุคคลที่มีพระคุณกับเราตอนที่เราตกทุกข์ด้วยยาก เมื่อเรามีชีวิตที่ดีขึ้นเราควรที่จะไปตอบแทนบุคคลเหล่านี้ แล้วท่านผู้ชมมีความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณหรือไม่ช่วยตอบคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปด้วยทางประสบการณ์ขนคีงลุกจะขอบคุณเป็นอย่างสูง